โนดลังข้าวพิชิตชัยชนกับนิลศรีหมอกโนดลังขาวพิชิตชัยชนกับนิลศรีหมอก โนดกับโนดลังขาวพิชิตชัยกับนี่คือโนดลังขาวพิชิตชัยกูอีกพิเศษชุดประจำวันประจำรอบนะครับ จนกัน2 ล้านกับทนายโยกับทนายโยนำที่ม่านเข้ามาเลยครับ การนามาไล่ครั้งไล่ว่าเลยครับ สมบูรณ์เต็มที่ครับ ชน2 ล้านบาทนะครับคู่นี้ชนเดิมพัน2 ล้านบาทกับยังเมื่อหนอกันอีกยังโอ้กับมันจะต้องเลื่อยอยู่ตัวเดียวกับซ่องเสื้อกับซ่องเสื้อซ่องวัวเลื่อยอยู่วัวเดียว โนดลังขาวพิชิตชัยของนายมู่สงขลานะครับจากจังหวัดสงขลาครับ ก็จะนามาไล่ควายไล่วัวเลยครับแต่ละควายก็ชนเป็นกุยพิเศษกับเดิมพันเดินลานวันนี้ชน2 ล้านนะครับชน2 ล้าน ไอ้มดดำไอ้มดดำกูชนครับ นิลศรีหมอกกับนิลศรีหมอกคึกคักกับคึกคักกับนี่สู้กับสู้ ไอ้มดดำไอ้มดดำจากจังหวัดกระบี่ครับคึกคักทีเดียวกับคึกคัก ที่มันกำนันปอมกับที่มันกำนันปอมกับ จากจังหวัด กระบี่ครับ ที่มันไหนว่าเบา <laughs> นิลศรีหมอกกับนิลศรีหมอก ผ่านการจนมาหลายวันแล้ววันนี้กูเอกปิดเทศทุกประจำวันประจำรอบกับจนกัน2 ล้านบาทกับ2 ล้านบาท นิลศรีหมอกกับนิลศรีหมอกจากจังหวัดกระบี่กับ ไอ้มดดำกับไอ้มดดำ ตาลารุนตาลารัวคึกคักกับตาลารุนตาลารัวคึกคัก พันคนเขากับพันคนเขานิลศรีหมอกเรื่อยมดดำครับ พันคนเขาได้แหละครับนิลศรีหมอกกับนิลศรีหมอก <laughs> คึกคักดีนะครับ โนดลังขาวพิชิตชัยกับโนดลังขาวพิชิตชัย หน้าที่ระทึกใจกับกูอีกพิเศษชุดประจำวันประจำรอบเดิมพัน2 ล้านนะครับ ครับเราได้ทางภาพนิ่งได้ทางวิดีโอครับ เป็นประวัติศาสตร์ <laughs> แต่ว่ากระบี่กับสงขลานะครับพบกันที่พัทลุงกับเมืองลุงเมืองลุง นี่ มันต้องเลือกอยู่เสื้อเดียวกับทำสองทำมันต้องเลือกอยู่เสื้อเดียว ไล่ยอดนี่ ไอ้โดดก็ไม่กลัวทางควายทางไม่กลัว นี่ความมั่นมาเยอะเลยครับความมั่นมาเยือน นี่ ไอ้มดดำได้โอกาสไอ้แดงโตเราเรียกดำแดงนะครับ แดงสงขลากับแดงสงขลา ดำกระบี่กับดำกระบี่ เสียงแปดต่อแปดต่อไม่รู้ตัวไหนต่อแล้ว เสียงเบอร์แดงเบอร์แดงครับ ไปแล้วนาทีกว่าๆเลยครับ คู่นี้มีเรือร่ามารถด้วยนะครับ เรือร่ามารถ ช่องนาทีพระนะครับ เสื้อไม่ต้องการต้องการแต่เอินร่องลาน แต่ถ้าได้เรือแล้วก็ต้องเอาเอินกันได้เอินแล้วเรือกันได้ช่องยางด้วย ใช่ไหม ถ้าแล้ว3 นาทีกับ3 นาที นี่ไอ้แดงจีไปแดงจีประยอดไอ้ดำโตไป ไอ้หมดดำครับนี่ไอ้แดงประยอด เอ้ ไอ้แดงอัดเข้าไป ส้มศักดิ์ศรีกูเอกพิเศษชุดประจำวันประจำรอบครับ นี่ เสียงอกต่ออก นี่ไอ้ดำก็โตตลอด ไอ้แดงจีนี่ อัดเข้าไป นี่ มากัน ตื่นตาตื่นใจดีเดียวก็ เสียงอกต่ออกต่อครับ นี่ขาไป ไอ้ดำป้าไป นี่ไอ้หลังข้าวตัวไอ้ นี่ ไอ้หลังข้าวหยุดลายมาดำอยู่กว่าครับไอ้มาดำมัดเข้าไป ต่างไว้ต่างดูเดือดครับดูดัน นี่ หมดดำ นี่ ไอ้มาดำจีไป นี่ ไอ้บอลดำทางไว้ทางออฟเหนื่อยดีนะครับบ้านหน้าที่ทางไว้ทางออฟเหนื่อย เล่นกันแรงๆเจ็บๆครับ นิลศรีหมอกเลยมดดำกับส่วนข้าลังแดงก็คือโนดลังข้าวพิจิตใจเป็นแดงอยู่ใต้มือ นี่นิลศรีหมอกเอี่ยมกับนิลศรีหมอกเอี่ยม นิลศรีหมอกเอี่ยมลังข้าวตานอยู่ไม่ลังข้าวตีขึ้นลังข้าวตีขึ้น นี่ นิลศรีหมอกอัดเข้าไป นี่ ไอ้บดำอัดไปนี่โตกัน14 15กับ14 15 13แล้ว ผ่าน6 นาที นี่ไอ้ลังก้าวยังอัดไว้ นี่ไอ้บดดำพาไป อยู่หลังแต่บดดำอยู่หลังนี่ เวลามันตีขึ้นนกกับนกกูนี่ นิลศรีหมอกเก้นไปเก้นไปไอ้บดดำเก้นไปนี่ไอ้ลังก้าวโตไป สู้กันมันกับสู้กันมัน นี่อัดไปโตไปนี่ ไอ้บอลดำพาไปบอลดำพาไป ผ่าน8 7 นาทีผ่าน7 นาทีเหนื่อยกับคนนี้เหนื่อยนกกับมาดาวกับซุปเปอร์ควายดีเดี๋ยวกับ ส้มกับจนร่องลานครับ ยังบอกไม่ได้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปแต่ลังข้าวเป็นรองนะครับเป็นรอง ลังข้าวเป็นรองตลอดกับอกรองอกรองเป็นรองอกมีรองลังข้าว อ๋อก็ไหวเด็กต่อแล้วดูตกลงดูใกล้ต่อเนี่ย มั่วดีละ ข้อมูลกลาดเกลื่อน ดำต่อรอดก็ดำต่อรอดนี่ข้อมูลชัดเจนมาแล้ว แต่ว่างกระบี่กับสงขลาครับ กระบี่อยู่ขวามือนะครับสงขลาอยู่ซ้าย คุยเอกพิเศษชุดประจำวันประจำรอบนะครับ แล้วก็ชนแพงเดี๋ยวคู่นี้ ชนกันมาทำด้านยาชนช่องลาน นี่ไอ้บัดดำอัดไป นี่ อยู่ไม่อยู่ว่าเปลือ เอ้ ไอ้บัดดำก็จี้ไปเรื่อยครับ นี่ไอ้ลังข้าวไปลัง ลังข้าวไปลังเอาลังข้าวไปลัง ลังข้าวไปลังไอ้บัดดำเอี่ยมกับบัดดำเอี่ยม บัดดำเอี่ยม นี่ อันไรมาเจ็บเจ็บเหมือนกัน ทุกใจทนายโย <laughs> นี่ ไอ้มดดำ มดดำล็อกไว้ อย่างกูกีดูนี่ครับกูนี้ยังบอกไม่ได้ใครจะอยู่ใครจะไป นี่ใกล้กันไหมไอ้มดดำอัดเข้าไป นี่ที่ขึ้น ที่ขึ้น
โยเรียบเรียบไปยกนักเดียว โยเรียบเรียบ ไปได้กิ้งเลยเดี๋ยว
มาแล้ว13 นาที13 นาที นี่ไอ้มดดำอัดเข้าไป มดดำล็อกเขา นี่ไอ้ร่างข้าวตีไปปลายย้อยร่างข้าวมีปลายย้อยร่างข้าวมีไอ้มดดำกับ นี่ไอ้ร่างข้าว ซาดิสตังกูกับกูนี้ซาดิสตังกู ซาดิสกับซาดิสตังกู นี่ไอ้ร่างข้าว ร่างข้าวมีปลายยอดร่างข้าวมีปลายยอด ร่างข้าวมีปลายยอดไอ้มดดำยืนไม่ออกอาวุธนี่ แลกันนี่ ไอ้มดดำไปล่างไอ้มดดำจีไปนะนี่ไปล่าง นี่จีไป นี่ไอ้มดดำไปล่าง ใครอยู่ใครไปก็กูมีคำตอบ14 นาที14 นาทีเองความมุด นี่อย่างคู่ไอ้ลังกาอย่างคู่ เหนื่อยกับเหนื่อยนี่ ล้างไปล้างไอ้มันดำไปล้างมันดำไปล้างนะทีนี้มันดำไปล้าง มันดำไปล้าง มันดำไปล้างนี่ นี่มันดำไปล้าง เสี้ยวกับเสี้ยว ไอ้ลังข้าวอย่างคู่กับไอ้ลังข้าวอย่างคู่ เยี่ยมดังกูกับเยี่ยมดังกู นี่ ทีมกับทีมไอ้มาดำทีม ไอ้ลังข้าวยังมีประโยชน์ตู นี่ไอ้ลังข้าวยังอัดเข้าไป ลังข้าวกับลังข้าว จากสงขลาครับ ตัวดำจากกระบี่นะครับพบกันที่ปัตตาลุง ตื่นตาตื่นใจเดียวกับบรรยากาศ16 นาทีแห่งความโหดครับ บอกไม่ถูกไก่ท้อไก่รองครับ <laughs> ไม่รู้ไก่ท้อไก่รองมั่วดีตอนนี้ นี่อ่านอยู่ไม่อยู่
ก็มีความดีเด่นกันด้วยนะ
มาแล้ว17 นาทีมาแล้ว17 นาที เอินช่องลานกับเสื้อหน้ามาจะยกไว้ได้กับปัตตาลุงหรือสงขลา กระบี่กับกระบี่ <laughs> ควายนิลศรีหมอกกับนิลศรีหมอกจากจังหวัดกระบี่นะครับโนนลังข้าวกับโนนลังข้าวพิจิตรชัยจากสงขลาครับ
พันร้อยตะปู
ชมแท็กซี่ของกุยพิเศษครับ
ผมรักว่าเราร้อนในบ้างว่า โอ้ยใหญ่
นี่ อัดเข้าไป18 นาทีพลาดแล้ว18 นาที18 นาทีพลาดแล้ว18 นาที สงขลาอยู่ซ้ายมือกับสงขลาอยู่ซ้ายมือขวามือกระบี่กับขวามือกระบี่ นี่ไอ้หมดดำทุกเลยล่ะกับมันดำทุกดองเลยล่ะ ใช่ปลายยอดได้จากกันกับควายตรงกลางกับควายตรงกลาง นี่ ไอ้มันดำได้ลังข้าวโตลังข้าวโตนี่ ไอ้มันดำได้ไปไอ้ลังข้าวโตมา ส่งกล้าอยู่กว่ามือส่งกล้าอยู่กว่ามือ นี่ ไอ้มันดำยังโตตอบ นี่ไปนะ ไอ้มันดำไปลังได้แล้ว มันดำไปลังได้แล้วแล้ว แล้วมันดำแหลนก็มันดำแหลน ส่งใกล้เอครับส่งใกล้เอ ส่งใกล้เอ20 นาทีกว่าๆกับ20 นาทีกว่าๆกับ20 นาทีกว่าๆ ไม่กลัวกับไม่กลัว ที่บ้านทนายโยครับที่บ้านทนายโยดีใจครับดีใจ ไม่เข้ากับนิลศรีหมอกไม่เข้ากับนาทีนี้นิลศรีหมอกไม่เข้ากระหน่ำจม กระหน่ำจมเออากับเออาเออา ให้เกลียดก็ไม่เกลียดก็ไม่เกลียดก็ไม่เกลียด โดนล่างข้าวพิจิตรชัยกับโดนล่างข้าวพิจิตรชัยก็เป็นควายชนะก็เป็นควายชนะ
จากเรื่องสู่โสกับบานใจอย่าซึ่ง
ก็เป็นควายชนะก็เป็นควายชนะครับ โดนล่างข้าวพิจิตรชัยนายมูดร่องกล้ากับโดนล่างข้าวพิจิตรชัยนายมูดร่องกล้าเป็นควายชนะ
ก็มาเรียนบานซึ่งย่างกับเรียนการเป็น
เสียโยกับเสียโย ทนายโยกับทนายโยรับเสื้อ
เพื่อกับเจ้าเพื่อกับเรื่องการเรียนติดต่อ ตาพระเจ้าจะยังมารวมใส่เดือดเก้า บานซึ่งย่างเอาแบบ ได้ยักเจ้าเจ้าเสื้อเจอและเจ้าเจ้าจะโอ้นะครับเจ้าเสื้อ
20 นาทีแห่งความโอเดียมเนี่ยครับ ไอ้บอดดำถึงจะแพ้ครับแต่มันก็จนดีจนนุกเดียวครับจนดูเดือดครับ แต่การเมื่อถึงตอนตายก็ตานไม่อยู่กับตานไม่อยู่ ไอ้บอดดำนะไอ้บอดดำเป็นควายชนะตัวยามเดียว ชัยชนะที่ดูดันดูเดือดอีก ครับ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 
ตาเจกับนายเด่น เจ้าประเด็นกับ เบิก